เสียดาย ที่ไม่ได้เห็นหน้าลูก
จะหนีไปไหน คุณหนู ไม่ต้องมาแล้ว ดี ไหนก็ไหนแล้ว แล้วมันจะเป็นพวกท่ามกลางแสงจันทร์ ไปไหน ทำอะไรเดี๋ยวก็รู้
ช่วยด้วย อ้าวช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยได้
หยุด
ไม่
ไอ้หยุดหยุดนะ อีกแล้ว
ไม่มีใครช่วยคุณหนูนะบอกว่าอย่าร้องอย่าร้อง โอ้ย
อย่าได้แล้วไอ้
ไม่มีใครช่วยคุณแน่
เจ็บ ไอ้ชั่ว
ช่วย ช่วยไอ้แก
ความรักของเรา ถึงวันที่ต้องเลิกราฉันเองไม่ปรารถนาที่จะให้เป็นเช่นนี้ ตัวเธอก็รู้ดีว่ารักที่มีต่อเธอ ยังมั่นคงเสมอไม่เคยจะเปลี่ยนแปรไป
ขอบใจนะนายเก้ง
เธอรีบกลับบ้านไปหาพ่อของเธอดีกว่า
นายเก้งเป็นห่วงฉัน
ฉันอุบาทตานะ ไม่อยากเห็นเรื่องแบบนี้มากกว่า
แต่นายเก้งก็เคยได้ถูกขึ้นชื่อว่าข่มขืน พี่เครือ
หล่อนเชื่อ
ตอนนี้ฉันไม่เชื่อแล้วล่ะ
ไม่สำคัญแล้ว ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญนะ ขอให้ลูกฉันเชื่อเท่านั้นก็พอ
มันซะ อัดมันเข้าไปอย่าเก็บมันเอาไว้ไอ้พวก
ปรารถนาที่จะให้เป็นเช่นนี้ ตัวเธอก็รู้ดีว่ารักที่มีต่อเธอ ยังมั่นคงเสมอไม่เคยจะเปลี่ยนแปรไป เหตุการณ์บังคับให้เราต้องแยกทาง แยกให้รักของเราต้องร้างกันไป แต่อยากบอกให้รู้ให้เธอจำไว้ แม้ว่าเธอจากไป ถึงอย่างไรฉันก็ยังรักเธอ จะบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่มีใคร ที่จะมา คอยปลอบใจในวันเหงา จะบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่เหมือนเก่า จะมีก็เพียงแค่เราที่ต้องปลอบใจตัวเอง
กวาง กวาง ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าทิ้งแม่ไปอีกนะ
ทำไมไม่กิน
กินไม่ลง
กินไว้ก่อนเถอะนะ ยังไงก็ให้มันอยู่ท้องไว้ก่อน เรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ อย่างน้อยนะ ก็ต้องช่วยกันงัดปากไอ้แอบเนี่ยให้มันพูดความจริง
ยิ่งเห็นหน้าไอ้เท่าเนี่ยยิ่งกินไม่ลงใหญ่เลย คอยดูนะ ถ้าพี่ตะขบตายก่อนที่มันจะบอกความจริงแล้วก็จิ้งจกจะเอาหนังมันมาทำเนื้อแดดเดียวให้ไอ้โห้งหมาที่บ้านจิ้งจกกิน
เราว่าตะขบของไม่ตายละมั้ง แต่ถ้าตะขบใจจริงเราก็ทางการคงเสียใจแย่เลย ที่ส่งนักข่าวอนาคตสดใสมาตายอย่างเนี้ย แต่ถ้าตายจริงเราก็ เราจะฆ่าทุกคนเลย แม้กระทั่งไอ้แอบนี่ด้วย
คนอย่างไอ้แอบเนี่ยมันคงไม่ตายง่ายๆหรอก อย่างน้อยมันก็จะต้องไถ่ความผิดของมันซะก่อน
ครับครับ ครับครับ ครับ เนี่ยในหัวตะโนดเขาอุตส่าห์โทรศัพท์มาบอกว่าลูกหนูของพ่อน่ะถูกไอ้เก้งมันอุ้มไป พ่อไม่กล้าบอกแล้วนะจริงๆแล้วนะมันไม่ใช่ ที่แท้แล้วมันมันเป็นไอ้แหลม พ่อน่ะอายในหัวตะโนดเขาแทบแย่ เดี๋ยวเขาหาว่าพ่อน่ะเลี้ยงลูกยังไงที่ให้พวกไอ้คังคกขึ้นวอไอ้แหลมไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยพ่อมันรู้จะสาธยายด่ามันยังไงถึงจะสาสมใจเนี่ย
แล้วพ่อเรียกลูกน้องพ่อมาสั่งหรือยังล่ะ ว่าให้เอาไอ้แลนไปทำโทษ
เออจริงสินะ เออเดี๋ยวพ่อจะเรียกพวกมันมาให้ลูกหนูของพ่อสั่ง เฮ้ย
เฮ้ย ตื่นได้เลยไอ้แก่ ฝันถึงอะไรมั่งอะฮะ
ฝัน ฝันว่าพวกพี่ปล่อยฉันไป
อุ้ย พี่ นี่เองเรียกข้าว่าพี่เหมือนเมื่อคืนนี้ ก็แสดงว่าเองยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่ แกจะตายอยู่แล้วยังมาเรียกพวกข้าว่าพี่อีก และเองยังฝันนะฝันได้สวยมากฝันได้สวยเหมือนการกระทำของเอง เองทำให้คนดีๆอย่างไอ้มะม่วงและลูกน้องต้องตาย ตะขบก็ถูกจับตัวไป
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกพี่เลยนะ
โอ้โหนี่เองอย่าพูดมากเลยว่ายิ่งพูดก็ยิ่งแค้น เพราะความละโมบของเองนะ แค่อยากได้ยาพีเนี่ย เองรู้ไหมว่าการกระทำของเองเนี่ยมันสร้างความหายนะให้กับประเทศแค่ไหน
พวกมึงไปไหนกันหมด ไอ้ดุยไอ้วอกไอ้แก่ไอ้แม่ไอ้เธอ มึงอยู่ที่ไหน พ่อมึงเรียก โอ้โห ต้องให้กูตะโกนขนาดนี้ใช่หรือวะ
จ๋าดุยดุยดุยก็มาแล้วจ้ะพ่อ อ่ะอ่ะคุณหนูครวนอยู่ด้วยเหรอครับและ
อืม
ไอ้แรมบอดี้การ์ดคุณหนูควรไปไหนแล้วล่ะครับ
ไอ้แรมมันตายไปแล้ว
ไอ้แรมตายแล้ว มันไม่ใช่ตายอย่างนั้น ลูกลูกช่วยพูดให้พวกนี้เข้าใจให้ถูกต้องหน่อย
ฉันต้องการให้มันตาย ตายเย็นๆ
เข้าใจ อ่า เพราะว่า ไอ้แลนมันทำอะไรสารเลวน่ะเลี้ยงไม่เชื่อง แล้วพวกเองทุกคนน่ะจำเอาไว้ด้วย ถ้าหากว่าไม่เจียมหัวกระบาล คิดจะมายุ่งกับลูกสาวข้า ตาย
ข้ากลับมา บ้านเกิดข้ากลับมาสู่พื้นแผ่นดิน ที่คุณเขาที่พื้นดิน ที่ที่มีเรื่องราวมากมาย มีความรัก ความเกลียด ที่เคยมีแต่อันตราย ก็กลับมาหาความจริง ข้ามาทวงความยุติธรรม ด้วยหัวใจของนักเลง จะไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ข้ากลับมา ครั้งใหม่มาสั่งตาย ทำลายให้มันสูง มันซาอัดมันเข้าไปอย่าเก็บมันเอาไว้ไอ้พวกวายร้ายกระหน่ำมันเข้าไปกระหน่ำมันเข้าไปอย่าให้เหลือ ด้วยหัวใจ ที่กล้าแกร่งด้วยหัวใจของลูกผู้ชาย เขาขอสู้แม้ต้องตายเพื่อไว้ลายชายชาตินักเลง จะไม่ยอม ให้ใคร หากเข้ามาเหยียบย่ำมัน ต้องตาย ข้ากลับมา ครั้งใหม่ ข้ากลับมา ปกป้องแผ่นดินไทย กระนำมันซะเพื่อพวกเราอย่าเก็บมันเอาไว้ช่วยกันทำลายปกป้องพื้นดินไทยต้องช่วยกันทำลายกระนำมันซะ อัดมันเข้าไปอย่าเก็บมันเอาไว้ไอ้พวกวายร้ายกระนำมันเข้าไปกระนำมันเข้าไปอย่าให้เหลือ